สงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เป็นช่วงเวลาที่เทคโนโลยีการบินพัฒนาอย่างรวดเร็ว เครื่องบินที่เริ่มต้นจากการลาดตระเวนกลับกลายเป็นอาวุธสงครามที่สำคัญ โดยมีทั้งเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินทิ้งระเบิด และเครื่องบินสอดแนม ชาติต่างๆ พัฒนาเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเพื่อใช้ในการรบ ทั้งในด้านการยิงต่อสู้ การโจมตีทางอากาศ และการป้องกัน ในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ สิบ เครื่องบินรบที่มีบทบาทสำคัญในสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง กันครับ หนึ่ง Fokker Indeker ประเทศเยอรมนี Fokker Indeker เป็นเครื่องบินขับไล่ลำแรกของเยอรมนีที่ติดตั้งระบบปืนกลซิงโครไนซ์ทำให้สามารถยิงกระสุนผ่านใบพัดได้โดยไม่โดนตัวใบพัดตัวเอง ระบบนี้ทำให้อินเดเกอร์ได้เปรียบเหนือเครื่องบินข้าศึกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก และสร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Fokker Scoop ซึ่งฝ่ายสัมพันธมิตรเสียเปรียบในการรบทางอากาศอย่างมาก สอง โซฟวิทคาเมล ประเทศอังกฤษ โซฟวิทคาเมล เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มันมีความคล่องตัวสูงและติดอาวุธหนักกว่ารุ่นก่อนๆ ด้วยปืนกลวิกเกอร์คู่ ข้อเสียของมันคือการควบคุมที่ยาก แต่ถ้านักบินฝึกฝนจนชำนาญ ก็จะสามารถใช้ความคล่องตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ในการรบได้ สาม อัลบาทรอส ดี สาม ประเทศเยอรมนี อัลบาทรอส ดี สาม เป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาต่อมาจากรุ่น ดี สอง มีโครงสร้างปีกล่างแบบ V-Strut ซึ่งช่วยให้มันบินได้เร็วและมีประสิทธิภาพในการรบดียิ่งขึ้น นักบินเยอรมันชื่อดังหลายคนเช่น มันเฟรด ฟอน ริชโทเฟน หรือ เรดบารอน ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในการทำสงครามอีกด้วย สี่ นิอปอร์ต สิบเจ็ด ประเทศฝรั่งเศส นิอปอร์ต สิบเจ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่ของฝรั่งเศสที่ได้รับความนิยมสูง มันมีปีกสองชั้นแบบเซสกิเพลน หรือปีกล่างเล็กกว่าปีกบน และมีความคล่องตัวสูง ใช้กันอย่างแพร่หลายในกองทัพฝรั่งเศสและอังกฤษ รวมถึงพันธมิตรสหรัฐอเมริกา ห้า เอส พี เอ ดี เอส สิบสาม ประเทศฝรั่งเศส เอส พี เอ ดี เอส สิบสาม เป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนามาจาก เอส พี เอ ดี เอส เจ็ด มันมีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังขึ้น ทำให้มีความเร็วและพลังทำลายสูงขึ้น นักบินชื่อดังเช่น จอร์เจส ไกเมอร์ และเอ็ดดี้ ริกเคนแบเกอร์ เคยใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในการรบ หก Fokker ดี อาร์ หนึ่ง ประเทศเยอรมนี Fokker ดี อาร์ หนึ่ง เป็นเครื่องบินปีกสามชั้นที่โดดเด่นด้วยความคล่องตัวสูง แม้จะไม่เร็วเท่าเครื่องบินสองปีกรุ่นอื่นๆ แต่ความสามารถในการหมุนและเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วทำให้มันเป็นอาวุธร้ายแรงในการรบทางอากาศ เจ็ด Bristol เอฟ สอง Fighter ประเทศอังกฤษ Bristol เอฟ สอง เป็นเครื่องบินรบสองที่นั่งที่ออกแบบให้เป็นทั้งเครื่องบินขับไล่และสอดแนม มันมีประสิทธิภาพสูงในการต่อสู้ และถึงแม้จะเป็นเครื่องบินสองที่นั่ง แต่มันสามารถต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่ได้ดีทีเดียว แปด Argo ดี เอช สี่ ประเทศอังกฤษและอเมริกา Argo ดี เอช สี่ เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเบาที่ออกแบบโดยอังกฤษ และต่อมาสหรัฐอเมริกานำไปผลิตเพิ่มเติม มันสามารถบินได้เร็วและสูงกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นก่อนๆ และมีอาวุธป้องกันที่ดี เก้า Handley Page O สี่ศูนย์ศูนย์ ประเทศอังกฤษ Handley Page O สี่ร้อย เป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักลำแรกๆของโลก มันสามารถบรรทุกระเบิดขนาดใหญ่และบินได้ระยะทางที่ไกล อังกฤษใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในการโจมตีทางอากาศลึกเข้าไปในดินแดนของเยอรมัน สิบ โกทจีวี ประเทศเยอรมนี โกทจีวี เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลที่เยอรมนีใช้ในการโจมตีอังกฤษ โดยเฉพาะการทิ้งระเบิดที่ลอนดอน มันมีพิสัยการบินไกลและติดอาวุธป้องกันตัว หลายจุด แม้จะบินช้าแต่ก็เป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวต่อฝ่ายสัมพันธมิตร สงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้เครื่องบินเป็นอาวุธหลักในสงคราม เครื่องบินขับไล่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วจากเครื่องบินลาดตระเวนไร้อาวุธ ไปสู่เครื่องบินติดปืนกลที่สามารถต่อสู้กันกลางอากาศได้ นอกจากนี้ เครื่องบินทิ้งระเบิดยังเริ่มมีบทบาทสำคัญในการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เทคโนโลยีที่พัฒนาในช่วงสงครามครั้งนี้กลายเป็นรากฐานของการบินทางทหารในยุคต่อมา
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ